สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับมาพบกับ FootballLife นะครับวันนี้มีโปรแกรม ศึกแดงเดือดใน FA คัพรอบ สี่ ครับระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับเพิ่งเจอกันมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วในพรีเมียร์ลีกแล้วก็จบ การแข่งขันลงไป ศูนย์ศูนย์ บอกเอาไว้ต้นคลิปนี้เลยนะครับใครที่เข้ามาฟังแล้วอยากจะร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นรับชุดแข่งของแมนยูนะครับก็คงไม่ใช่ของแท้อะไรหรอกครับนะมาช่องเล็กๆก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจเล็กๆนะครับเป็นชุดแข่งที่ผมไปจัดหามาตามตลาดนี่แหละ ให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันโดยทายผลเข้ามานะกันนะครับว่าแมนยูเจอกับลิเวอร์พูลคืนนี้เที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวผมจะพากย์เสียงสดด้วยว่าผลมันจะจบลงแมนยูชนะเสมอ หรือลิเวอร์พูลชนะนะครับก็เอาผลใน เก้าสิบ นาทีนะครับย้ำเฉพาะใน เก้าสิบ นาทีส่วนถ้าเสมอกันต่อเวลานั้นไม่นับนะครับก็มาลุ้นกันแล้วกัน นะครับ ส่วนตัวนะครับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับในฐานะเด็กหงแดงก็คงจะ ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยช่วงนี้นะครับเพราะว่าผลงานย่ำแย่มากนะครับสี่นัดหลังยิงประตูไม่ได้แพ้ไปถึงสองแล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ ไปอีกสอง แต่การพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลคือมันแพ้เซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์หนึ่ง แพ้เบอร์ลี่ ศูนย์หนึ่ง นะครับเสมอนิวคาสเซิลกับเสมอแมนยูใน ศูนย์ศูนย์ นั่นแสดงว่าเกมรับของลิเวอร์พูลมันไม่ได้ห่วยแตกย่ำแย่อะไรหรอกครับแต่สิ่งที่มันย่ำแย่มันกลับตาลปัตรเมื่อตอนต้นฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในช่วงหนึ่งก็คือเรื่องของเกมรุก จนหลายคนเนี่ยเริ่มขุดคุยกันว่าเออไอ้พวกสามประสานแดนหน้านี่มันทะเลาะอะไรกันหรือเปล่านะโมซาลาห์ไม่มีความสุขในถิ่นแอนฟิลด์จริงหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมครับ เจ เค ที่จะต้องจัดการปัญหาเหล่านี้ส่วนพวกเราแฟน แฟนๆนะครับที่อยู่เมืองไทยก็ไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องกัดกัน นะครับกัดกันมันเป็นเรื่องของ เอ่ออะไรล่ะอ่ะอย่าพูดเลยแล้วกัน นะคนที่มีวุฒิภาวะในการเชียร์ฟุตบอลน่าจะรู้เรื่องก็เอาเป็นว่า โดยส่วนตัวนะครับคิดว่าลิเวอร์พูล ถ้าจะแพ้นะครับก็คงจะแพ้ในสกอร์เหมือนที่แพ้เซาท์แฮมป์ตันกับแพ้ เบิร์นลี่มานั่นแหละคือ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ก็ยังแอบหวังอยู่ว่ามันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีนะครับแม้ว่าฟอร์มของลิเวอร์พูลมันจะย่ำแย่ก็ยังแอบหวังว่าลิเวอร์พูลน่าจะ เสมอกับแมนยูได้ใน เก้าสิบ นาทีนะครับสกอร์ก็แน่นอนเลยครับคงจะไม่เกินไปกว่า ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง หรอกเพราะว่ามันเป็นเกม FA คัพแล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์ อ่าไม่ใช่เดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็จะต้องมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอีกสุดสัปดาห์ก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกคือมันเตะกันถี่นะครับลิเวอร์พูลเนี่ย rotation แน่นอนส่วนแมนยูก็คงจะมี rotation บ้างแต่ว่าตัวหลักๆก็น่าจะอยู่กันครบก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันนะครับยังไม่อยากคาดเดาอะไรเพราะว่า FA คัพลิเวอร์พูลเองในระยะหลังโดยเฉพาะตั้งแต่ เจ เค มาคุมเนี่ยมักจะตกรอบแรกๆนะครับไม่รอบสามก็รอบสี่อยู่ประมาณนี้ไม่ว่าเจอทีมเล็กทีมใหญ่อะเจอแมนยูก็พี่ๆทั้งหลายก็เบาๆหน่อยแล้วกันนะครับเล่นในบ้านด้วยเป็นจ่าฝูงด้วยฟอร์มดีกว่าด้วยอะไรต่างๆดูจะเข้าทางแมนยูเจ้าบ้านทั้งหมดนะครับถ้าไม่อยากได้ถ้วยน้ำจิ้มนะครับก็โยนมาให้ลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับส่วนแมนยูก็ไปลุ้นถ้วยใหญ่นะครับพรีเมียร์ลีกก็ แบ่งๆกันไปเนาะคู่อริที่รัก อ่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันที่ FootballLife เที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วย จวดแน่นอน และอย่าลืมทายสกอร์เอ้ยไม่ใช่ ทายผลทายผลสกอร์ไม่เอานะครับ ทายผลว่าแมนยูจะชนะเสมอหรือแพ้ ใน เก้าสิบ นาที ลุ้นรับชุดแข่งของแมนยูหนึ่งชุดนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูด้วย บ๊ายบาย